ก็เบื่อของเรา
เราก็ทำได้มันมันแต่เราปัญหาเรื่องดิน
ดินดิน
ดินเราต้องต้มเอง
นั่น
ต้องทำปุ๋ยหมักเอง
เดี๋ยวมันเก่ง เดี๋ยวเก่งแรงเลย เดี๋ยว ทำเนี่ยมันเก่ง
รู้มาไปเจ้า
มัน กาไปแรงลงจนบักตื้อหลัง
เรามาความรู้มัน
อืมไม่ได้ไปโม่
เราก็ทำได้มันมันแต่เราปัญหาเรื่องดิน
ดินดิน
ดินเราต้องต้มเอง
นั่น
ต้องทำปุ๋ยหมักเอง ฮะ บอกเลยบอกเลยได้ มันขึ้นขึ้นไหน ฮะ ฮะ เออมันหนักมันหนักของมัน มันหนังเล่น หนังเล่น ฮะ บอกเลยบอกเลยได้ มันขึ้นขึ้นไหน ฮะ ฮะ เออมันหนักมันหนักของมัน มันหนังเล่น หนังเล่น
มาแนะนำ ให้พวกทำเป็น เล่านะ ทุกวันนี้เป็นโรคหัวใจก็ได้ เป็นหัวใจครับ
นี่ปัญหาเรื่องดินปัญหาดินได้วันนี้
ผมมาเองผมอยู่มาผมมาแนะนำช่วยเหลือคนมาเยอะแล้ว นี่เลือดของคนอ่านี่เลือดของคนนี่เลือดของที่ โครงสร้าง เลือดขาดเลือด ขาดออกซิเจน มันจะ
ทดแทนได้นะ
ใช่ แต่ร้อยสามสิบหก
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืมทำไมมันลึกยาอื่นยากินไม่ได้ครับ เนี่ย เนี่ยนัก สกัดครั้งแรกนี่ไม่ผ่าน อ่า สกัดทำยังไงถึงไม่ให้มันตกค้างสะสมในตับ นะใบยะนางเนี่ยใบยะนางนี่ก็เป็นคลอโรฟิลนะ เขาสกัดตั้งสี่ห้าขั้นตอน สามารถไม่มีคำว่าตกค้างมันยิงเข้าในกระเพาะเลยแทรกซึมไปในกระเพาะตัวเราเนื้อเราเลือดนี่ละลายในน้ำครับ มีชนิดผงก็ละลายในไขมัน ก็ที่เลือดพวกเลือดจางพวกเป็น ธาลัสซีเมียแล้วก็พวกที่เป็น ไทรอยด์เกี่ยวกับไทรอยด์นะ แล้วก็ เป็นนู่นเป็นนี่ไปแนะนำเพื่อน มันไม่ใช่
นอนแล้วใช่ไหม แฟนเก่าคนนี้มันคงไม่มีความหมาย จึงปล่อยฉัน อดีตแฟนที่เธอไม่หวานต้องอกหักแน่นอนแล้วใช่ไหม แฟนเก่าคนนี้มันคงไม่ มันคงไม่มีความหมายเป็นได้เพียงอดีตแฟน
ก็ไปสัมมนาผมไปทั่ว บางทีผมไปทุ่งสงมั่งมาเพื่อนทีมงานมาชวนเอ้ยไป ไปโคราชไป ไปนครราชสีมาเอ้ย อ่า เป็นเป็นเป็นพืชสีเขียว
พืชใบเขียวตระกูลถั่ว
อ่า อ่าสามารถช่วยเราได้
แต่ถั่วจริงๆถั่วถั่วบ้านเรามันก็มี
อืม ครับ อ่า
คือถ้าไม่กิน